สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เชลซีบุกแซงชนะบอร์นมัธ 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เกมอุ่นเครื่องที่ไวทาลิตี้สเตเดียมโดยนัดนี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ยังคงส่งทีมชุดผสมลงสนาม ซึ่ง 11 ตัวจริงมีแข้งจากทีมชุดใหญ่อาทิเช่น เกปา คาร์ลมาสันโอดอย มังกรอลองโซ ฮาคิมซิเยก ทามี่อบราฮัม และคริสเตียนพูลิซิชลงสนาม อย่างไรก็ตามในครึ่งแรกแม้เชลซีจะมีโอกาสจบสกอร์มากกว่าแต่ไม่มีประตูเกิดขึ้นทำให้จบ 45 นาทีแรกยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังเดอะเชอรี่เป็นฝ่ายที่ออกนำก่อนจากผลงานของเอเบเรโน มากอนเดสกองหน้าชาวเดนมาร์กนาทีที่ 66 แต่เชลซีก็มาตีเสมอในนาทีที่ 72 จากอาร์มันโด โบรยากองหน้าตัวสำรอง ก่อนนาทีที่ 76 เชลซีแซงนำ 2-1 จากผลงานของไอกี้อักโบกองหน้าสำรองวัย 22 ปี จบเกมเชลซีบุกมาชนะบอร์นมัธ 2-1 ในเกมกระชับมิตร นัดต่อไปจะอุ่นเครื่องดวลกับอาร์เซนอลในวันที่ 1 สิงหานี้ 6 สิ่งที่ได้เรียนรู้เกมอุ่นสิงเฮ 2-1 เชลซีลงสนามอุ่นเครื่องแบบขุมกำลังไม่ 100% เอาชนะบอร์นมัธทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ 2-1 โดยแมวออนไลน์สรุปภาพรวมที่เห็นจากเกมดังกล่าวเป็น 6 ประเด็นที่น่าสนใจ โทมัส ทูเคิลยังยึดมั่นระบบ 3-4-2-1 นับตั้งแต่เฮดโค้ชโทมัส ทูเคิลรับงานต่อจากแฟรงค์ แลมพาร์ดสิ่งที่ทำคือผ่าตัดระบบการเล่นจาก back four มาสู่ 3 ปราการหลังตัวกลาง ซึ่งแผนดังกล่าวช่วยขับศักยภาพคู่กองกลางเอ็นโกโลกองเต้กับจอร์จินโย รวมถึงวิงแบ็กเบนชินเวลส่งผลให้บั้นปลายทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก มาถึงช่วงปีซีซั่น 2021 ทีมยังหนักแน่นในระบบเดิม ส่วนเรื่องการตลาดซื้อขายเชลซีเร่งปิดดีลชูสกุนเด้กองหลังจากเซบีย่าเพื่อมายืนเป็นสต็อปเปอร์ฝั่งขวาเพื่อแย่งตำแหน่งกับเซซ่า อาร์สปิลิกวยต้า คาร์ลมัสสันโอดอยคงเล่นไม่ออกกับวิงแบ็กขวา หากฮัสสันโอดอยจะซื้อใจทูเคิลจากการเล่นวิงแบ็กขวาจะต้องสร้างผลงานให้ดีกว่านี้ในพื้นที่สุดท้าย พอหลังผ่าน 15 นาทีตัวรุกรายนี้มีโอกาสดีจากฮาคิมซิเยกแต่ปิดไม่ลงซัดไปติดผู้รักษาประตู ส่วนเรื่องของการทำเกมลุกให้ทีมเมทยังพอถูไถ อย่าง 10 นาทีต่อมากับป้อนให้กับทามี่อบราฮัมน่าเสียดายที่กองหน้าผู้ดีทิ้งโอกาสหลุดลอย ดริงวอเตอร์ทำงานปิดทองหลังพระ เป็นเวลากว่า 3 ปีที่ดริงวอเตอร์ไม่ได้เล่นเกมอย่างเป็นทางการให้กับเชลซี ต้องออกไปเล่นแบบยืมตัวตามสถานที่ต่างๆ แต่กับเกมปรีซีซั่นทูเคิลพยายามปลุกความมั่นใจให้แข้งวัย 31 ปีมีลูกฮึด อดีตมิดฟิลด์เลสเตอร์เล่นคู่กลางกับคอนอร์ กัลลาเกอร์ทำหน้าที่แบบไม่ขาดตกบกพร่องในฐานะมดงาน ช่วยแย่งบอลคืน วิ่งสุดพลัง เชื่อมเกมและช่วยป้องกัน หากยังรักษาระดับไว้ได้ ก็มีลุ้นอยู่ที่เดอะบริดจ์ต่อในฐานะกำลังเสริมเพื่อแย่งชิงตำแหน่ง ซีเยกดูมีชีวิตชีวา ฮาคิมซีเยกถูกคาดหวังสร้างผลงานเด่นเหมือนตอนที่เล่นให้กับอาแจ็ค แต่ทว่าซีซั่นก่อนเขามีการเจ็บเข่าขวาจึงไม่สามารถเปล่งศักยภาพเท่าที่ควร เขาลงสนาม 39 นัดทำไป 6 ประตู และไม่เคยลงเล่นครบ 90 นาทีเลยนับตั้งแต่โทมัสทูเคิลเป็นเฮดโค้ช อย่างไรก็ตาม ปีซีซั่นนี้ทั้งความฟิตและความเฉียบคมมีมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้าย การซัดแฮตทริกใส่ปีเตอร์บอลโลเมื่อช่วงต้นเดือน หรือฟอร์มเหนือบอลชมัด ก็ทำให้การแย่งชิงตำแหน่ง คู่ตัวรุกสนับสนุนหัวหอกตัวเป้ายิ่งดุเดือด เดวิดบลูคแบ็กบอลทมัดทรงดี เดวิดบรูควิงแบ็กของบอลทมัดคือผู้เล่นเด่นจากเกมเมื่อคืน โดยกองหลังวัย 24 ปีก้าวมาสร้างชื่อในฤดูกาล 2018-2019 จนเข้าตาแมนยูหรือลิเวอร์พูล แต่ซีซั่นถัดมาเจ็บข้อเท้า ได้ลงเล่น 9 นัด พร้อมต้นสังกัดหล่นชั้นสู่ลีกรอง ฤดูกาลล่าสุดบรูคลงเล่นไป 39 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ น่าเสียดายที่ทีมไปผิดหวังในเพย์ออฟเลื่อนชั้น ก็นับไปว่าเรียกราคาตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง แต่เขาก็พิสูจน์แล้วว่าเล่นเกมในระดับพรีเมียร์ลีกได้ จากผลงานพบกับเชลซี มีส่วนที่ set up สกอร์ในเกมนั้นของทีม ก็ไม่แปลกหากจากนี้จะขึ้นลีกสูงสุดอีกครั้ง โบรย่าลุ้นปักหลักเบอร์ 9 แห่งอนาคต ไม่มีข้อสงสัยว่าเชลซีกำลังไล่ล่าหัวหอกเบอร์ 9 ในซัมเมอร์นี้ แต่จากฟอร์มของอาร์มันโด โบรย่าเมื่อคืน นับว่ามีลุ้นปักหลักในทีมของทูเคิล ดาวยิงวัยรุ่นชาวอัลเบเนียน เข้าสังกัดเชลซีตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ดังนั้นหากทีมไม่สามารถปิดจ็อบหัวหอกแบรนด์เนมชื่อดังได้ ก็เชื่อว่าเด็กคนนี้ก็มีลุ้นที่จะติดทีม แฮเบิร์ต ไฮเนอร์ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยืนยัน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จะอยู่กับทีมอีกอย่างน้อย 2 ปี กองหน้าทีมชาติโปแลนด์สร้างผลงานได้อย่างร้อนแรงในซีซั่นที่ผ่านมา หลังทำลายสถิติของแกรนด์มุลเลอร์ กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูในลีกสูงสุดในบุนเดสลีกา1ฤดูกาลจากผลงาน 41 ประตู ท่ามกลางรายงานว่าเชลซีให้ความสนใจนักเตะและติดต่อไปยังเอเย่นของเขาแล้ว ก่อนอื่นเลยในความคิดของผมเลวานดอฟสกี้คือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก เรามีความสุขมากที่เขาอยู่ในทีม เขายังเหลือสัญญาอีก 2 ปี และเขาจะลงเล่นที่บาเยิร์นมิวนิกต่อไป ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมคิดว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไป เขาจะเคารพสัญญาของเขา เขาจะลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกใน 2 ฤดูกาลต่อจากนี้อย่างแน่นอน อินเตอร์มิลานปัดข้อเสนอ 130 ล้านยูโรที่เชลซียื่นซื้อโรเมลู ลูกากู กองหน้าทีมชาติเบลเยียมเป็นกำลังหลักให้กับงูใหญ่คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลที่แล้วมาครองได้สำเร็จ แต่ช่วงไม่กี่เดือนหลังกลับมีข่าวว่านักเตะได้รับความสนใจจากสโมสรในอังกฤษอาทิเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซี โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอัลเฟโด เปดูล่านักข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอ 130 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อลูกากู แต่ทางอินเตอร์มิลานใจแข็งปัดเงินก้อนโตทิ้งเพราะสโมสรวางให้หัวหอกรายนี้เป็นแกนหลักของสโมสรในฤดูกาลหน้า สำหรับลูกากูย้ายจากแมนยูไนเต็ดมาเล่นในถิ่นซานซิโร่เมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 74 ล้านยูโร โดยนักเตะมีสัญญากับงูใหญ่ไปจนถึงปี 2024 ทางฝั่งเชลซีกำลังมองหากองหน้าตัวใหม่มาใช้งาน โดยช่วงที่ผ่านมาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมนี้มีข่าวเกี่ยวโยงกับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างต่อเนื่อง ดาเรน อัมโบรสอดีตแข้งนิวคาสเซิลแสดงความคิดเห็นผ่านทอล์กสปอร์ตเชื่อว่าแทมมี่ อับราฮัมจะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดาวยิงวัย 23 ปี ถูกจำกัดโอกาสในการลงเล่นกับต้นสังกัดเชลซีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขาแยกทางกับแฟรงค์ ลัมพาร์ดและแต่งตั้งโทมัส ทูเคิลเข้ามารับตำแหน่ง จนเจ้าตัวมีชื่อเกี่ยวโยงกับไอซ์ปืนใหญ่อาร์เซนอลซัมเมอร์นี้ และงานระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่อับราฮัมจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ภายใต้สัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด 40 ล้านปอนด์ โดยแอมโบรสเชื่อว่าการบอกลาทัพสิงห์บลูของเจ้าตัวจะทำให้เขามีโอกาสพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยเนื้อแท้แล้วเขาเติบโตจากการเล่นให้กับเชลซี โดยได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมฝีมือดีหลายคน แต่โทมัส ทูเคิลไม่ชื่นชอบเขามากนัก อัมโบรสกล่าวกับสื่อแดนผู้ดี บางสโมสรต้องการตัวเขาไปร่วมทัพ ผมไม่แน่ใจว่าเขาควรมีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าเขาจะทำได้ดีกับสโมสรอย่างอาร์เซนอลและเวสต์แฮมแน่นอน ว่าเรามีท็อปโฟร์อยู่ในเวลานี้ โดยผมจัดให้พวกเขาอยู่ในคลาส 2 เช่นเดียวกับสเปอร์ แทมมี่ อับราฮัมมีศักยภาพอยู่ในตัวเอง และผมคิดว่าเขาจะทำผลงานได้ดี โรเบโต คาร์ลอสออกโรงแนะนำเชลซีต้องสร้างอนุสาวรีย์ให้กับว่าที่ตำนานจอร์จินโญ่ โรเบโต คาร์ลอสสุดยอดแบ็กซ้ายชาวบราซิลออกโรงยกย่องจอร์จินโญ่มิดฟิลด์ชาวอิตาลีว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เชลซีคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้มากมายจนน่าจะสร้างอนุสาวรีย์เอาไว้หน้าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อเป็นเกียรติให้ว่าที่ตำนานเลยทีเดียว ผมกล้าพูดเลยว่าทุกทีมระดับท็อปของโลกใบนี้ต้องอยากได้นักเตะอย่างจอร์จินโญ่ไปร่วมทีมทั้งนั้นแหละรวมถึงทีมชาติบราซิลของพวกเราด้วย เขาเป็นมิดฟิลด์ที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิคกับการเล่นฟุตบอลขั้นสูงวิสัยทัศน์การอ่านเกมกว้างไกลจนคนอื่นตามแทบไม่ทันแถมยังมีจิตใจแข็งแกร่งสงบนิ่งในทุกสถานการณ์ จอร์จินโญ่รู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในแต่ละวินาทีและรู้ด้วยว่าต้องทำอะไรเพื่อทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างที่สุด